อ่ะ เดี๋ยวรีวิวก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับผม เด่นเจริญยนต์นะครับ วันนี้มีรถไถเดินตามมานำเสนอ ก็มีตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็ 4 คันครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคูโบต้านะครับผม สวยๆ นิ่มๆเลย ET 8 แรงครับ โครงลิงลมสายฟ้า เป็นเครื่องแท้นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า RT 90 ครับผม มาพร้อมกับโครงช้างสยาม ตัวนี้น็อตเดิมสนิทครับ สวยๆ นิ่มๆ อ่ะ ตัวนี้เป็นคูโบต้า ZT 100 นะครับ สวยๆเลย โครงสยามนะครับ เกียร์กลางครับผม พร้อมใช้งานล้อเหล็กก็หนาๆอยู่ ตัวนี้เป็นคูโบต้า 8 แรงครับ ET เครื่องแท้เหมือนกันนะครับ โครงช้างสยามตัวเก่าครับ ตัวนี้เป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้มีล้อครบนะครับ เปลี่ยนซีลล้อให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับ ตัวนี้ราคาจบอยู่ที่ 7,000 ครับผม 7,000 ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ จัดส่งในทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ครับ เดี๋ยวใส่ล้อก็จะได้เห็นโฉมหน้า เอาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เอาเป็นตัวแรกก่อนครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า ET 8 แรงนะครับ โครงลิงลมสายฟ้า สนใจเอาไปตั้งสูบน้ำหรือว่าไถไร่ไถนาไถข้าวโพด เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เดินเบาได้ปกติครับผม สวยๆเลย นิ่มๆ หาใช้งานอยู่ไม่มีผิดหวังครับตัวนี้ ไฟหน้าติดนะครับหม้อน้ำสวยๆ เอาหม้อน้ำสวยๆนะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับ ตัวนี้ 16,900 บาทครับผม ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ จัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับ ราคา 16,900 คันนี้ เอาอันนี้คูโบต้า RT 90 ครับ เครื่องแท้ครับตัวนี้สวยๆ นิ่มๆเลย โครงช้างสยามนะครับ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับผม ก็คูโบต้า RT 90 นะครับ เดินเบาปกติครับ ตาเร่งดีนะครับผม ไฟหน้าติดนะครับผม เก็บสีใหม่เป็นบางชิ้นเพื่อความสวยงามนะครับ ตัวนี้ 23,900 บาทครับผม เลือกเอาครับจะเอาล้อเหล็กหรือล้อยางได้หมดนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ ราคา 23,900 บาท ราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ เอาตัวนี้เป็นคูโบต้า ZT นะครับ เครื่องแท้เหมือนกันนะครับ โครง NC 1313 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับ รุ่นนี้ไฟหน้า LED นะครับ สวยๆเลย ไม่ต้องสืบครับตัวนี้ ล้อสวยๆครับ พร้อมใช้งานครับรุ่นนี้รวดเร็วทันใจ อ่ะไม่ต้องฟังมากตัวนี้นิ่มแท้แน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้อยู่ที่ 38,900 บาทครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศเหมือนกันครับ เก็บเงินปลายทางได้ตัวนี้นะครับสำหรับ ZT คู่กับ NC 131โครงสยามคูโบต้า เอามาคันสุดท้ายครับตัวนี้เป็น ET 8 แรงนะครับผมย้ำเลยครับสำหรับฟิตน้ำดึงน้ำไถร่องข้าวโพดเข้าร่องบอกร่องมันใช้งานลากพวงลากพ่วงตามอเนกประสงค์นะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันครับผมตัวนี้ เครื่องฟิตติดง่ายทุกตัวนะครับ นิ่มๆเลย เอาไปเร่งเลยตัวนี้ติดง่ายไหมครับผมพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ เดินเบาก็นิ่มๆมาใช้งานไม่มีผิดหวังนะครับพร้อมโครงช้างสยามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,900 บาทนะครับผมราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งเด้อพิกัดนะครับ เด่นเจริญยนต์อำเภอดงหลวงครับ จังหวัดมุกดาหาร จัดส่งได้ทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทาง ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับ ขอบพระคุณที่ทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป โอเคสวัสดีครับ